ไอเซอร์ตอนนี้มันก็ OP
เพราะฉะนั้นมันก็จะเห็นเลยว่า มันมีปุ๊บมันจะกลายเป็นโกง เพราะแกจะมองเห็นแม้กระทั่งคนที่มันหลบ
อืม
ก็เอาง่ายคนที่มันจุกได้เพราะมันมองไม่ใช่ first person
ใช่
มันถึงมองแบบไปยืนที่กำแพงแล้วมองทะลุได้จริงถ้าเกิดอย่างที่บอกถ้าคนวิ่งเป็น
อืม
first person เหมือนกัน
ไม่ใช่มันจะระทึกกว่า
ไม่มีหลักวิ่งมองหลังอะ
อืม
แต่เล่นจริงๆถ้าพูดตรงกันอ้วกนะคนเล่นเซอร์เล่นไม่ได้หรอกอ้วก
อืม อืม
ไม่ต้องนึกถึงไม่ต้องใส่ไอ้ เขย่ากล้องนะ มึงต้องหันหมุนซ้ายขวามึงมองไปมองกลับมองไปมองกลับตลอด first person ตลอดตาย ถ้า third person เหมือนกันรู้สึกจะมีแค่ไอ้นี่ไหมไอ้นี่มั้งไอ้ละ identity อะ
เออนั่นแหละ
แต่ไอเดมันซ้ำง่ายไปหน่อย
อืม
ไม่รู้เปลี่ยนหรือยังไงนานแล้ว ก็ไม่ได้คิดจะกลับไปเล่นเท่าไหร่ด้วยเพราะว่า
มันก็ยังเหมือนเดิมอะว่ามันก็ยังไม่น่าเล่นอยู่ดีนะเหมือนมันเคยมีน้องคนหนึ่งเขาถาม
อะไรนะ
กูก็ถามอยู่ว่ายังเล่นอยู่ไหมอะไรเงี้ยบอกยังเล่นอยู่ยังเหมือนเดิมอะ เฝ้า
แต่ยังเหมือนเดิมก็ไม่มีประโยชน์
ใช่
อะมีเป็นบอทอีกแล้วเนี่ย กูก็ไม่รู้ช่วยยังไงเฮียทีมมึง
อืม
เพราะกูก็โดนไม่ใช่กูไม่เคยโดนโดนบ่อยด้วย
อยู่ฝั่งขวาเพียบ
กูสามคน
โดนหนึ่งคนก่อนละ โอ้ยล้มอยู่ตรงไม้ตรงไม้ตรงไม้
ทำอะไรวะกด skill แล้วนั่ง ไม่ใช่บอทด้วย
โดนแล้วจ้า โอ้ยกูโดนอ่ะกูโดนไม่ใช่มัน โดนไปอีกหนึ่งคน
มันอยู่บ้านกลางเยอะ
โอ้ ไปที่อื่นหมดแล้ว มีเสียงหัวใจ
เดี๋ยวกูไป
มาถึงแล้วเนี่ย
พอมึงวิ่งไปแถวเครื่องแล้วนี่
ไล่อยู่คนหนึ่ง เจอแล้ว กระทืบ โดนนะจ๊ะ บินไป พังให้หมดไม้นะพังให้หมด โดนไปหนึ่งคน เครื่อง โดนนะจ๊ะ แล้วไม้ไม่โดนนะ โดนนะโดนนะจะมาซ้ำเหรอ โดน กูเนี่ยโดน
ด่านนู้นมีไหม
ตรงบ้านเล็กวนหาบ้านเล็กอยู่
บ้านเล็กทิ้งไปเถอะ
โดนละได้ละ
ลากให้มันไปเล่นข้างนอกดีกว่า
ไป ตรงนี้มีคน แตกเป็นรวงผึ้งเลย สวัสดี สวัสดี เฮ้ยติดว่ะ โดนนะอันเนี้ยโดนข้างหน้าต่างนะจ๊ะ เจอคนที่มึงไล่อยู่กำลังดักหน้า อยู่ เอาเลยวนไป
ตีดิ
ซ้ำ หาเครื่องปั่นกัน ตรงนี้ไม่มีใครปั่นเลย น่าอยู่ฝั่งบ้านแน่ๆเลยบ้านสองชั้น ไม่ปั่นว่ะ
ก็แสดงว่ามันกลับไปพยายามไปปั่นบ้านใหญ่ให้เสร็จอะ
ชั้นสอง
หรือเสร็จไปแล้วอะ
โดนหนึ่งคน มันฮิวกันอยู่ ตรงใกล้บ้านสองชั้นอะ โอเคกูตามเสียงหัวใจ โดน โดน โดนเจ็บกระนาวตรงเนี้ยบอกเลย วิ่งไปไหนเนี่ย พังให้หมดไม้อะ
บ้านใหญ่
ตามอยู่คนหนึ่ง
เวลา
มันเปไม้หมดเลย
ตีเลย
เอาเลย ล้มเหรอล้มเหรอ
แต่ตามยังไปโดนอยู่เลย
เดี๋ยวหาโซนอื่นต่อ ดักหน้าอยู่ดักหน้าอยู่ โดนต่อ แบก
เป็นครึ่งทางนี้
หาเครื่องแล้ว บ้านชั้นสองเดี๋ยวกูขึ้นไปชั้นสอง โดดลงไปล่าง เจ็บด้วยนะคนนี้เจ็บด้วยหนีไปไหน ตามรอย เจอแล้ว โดนจะมาแข่งกับลินเหรอ ที่นี่เฟสสองแล้วจำได้ ไล่ตามเครื่องต่อ ตรงนี้มีคนปั่นเจอแล้ว วิ่งไปกูกระทืบเอง กระทืบ นั่นแน่อยู่หลังท่อนซุงเจอแล้ว โดนนะจ๊ะ ที่เราไม่เห็น
นี่คือมาเล่นเห็นว่ามีบอทคนหนึ่งในทีมเลยเล่นโยนบอกว่า เล่นแปลกๆไงไม่รู้
บ้านเล็ก
บ้านเล็กมีคนก็ทิ้งไปเถอะ
โอเคทิ้งแล้ว
ไปดูเครื่องดีกว่า
เออ
เพราะเครื่องบ้านเล็กมันปั่นไปแล้วไม่ใช่
อืม ตรงนี้ไม่มีใครปั่น ไม่มี
จริงๆเมื่อกี้แถวนั้นเห็นสามคน
เหรอ นั่นไง
อยู่บ้านใหญ่ตัวหนึ่งวิ่งวนอยู่
เดี๋ยวกูไปหาแถวอื่นกัน
อืม
ตรงนี้มีคนปั่น โดน อันนี้ก็มีคนปั่น น่าจะวนอยู่บ้านเล็กแหละมันปั่นใกล้ๆบ้านเล็กกันแล้วก็จะไปวิ่งเข้าไปบ้านเล็กกัน
อืมเดี๋ยวกูเช็คแถวนี้ก่อนเราจะตาม โซนนี้เงียบแล้วแหละอยู่แต่โซนนั้นละ
เจอละ อยู่บ้านเล็กจริงๆด้วยมันจะวนบ้านเล็ก
กี่ตัว
ตัวเดียว
อืมที่เหลือมันเป็นไงวะซ่อนตู้เนี่ยเลย
นั่นแหละ โอเค
ตามดิ
ไหนไหน เจอแล้ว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 
อืม ไปนู่นแล้ว
นึกว่ามึงจับแล้วล่วงเลย
อ่าจริงๆหลุมน่าจะเกิดแล้วมั้ง
ไม่เป็นไรเราไล่ต่อไปเรื่อยๆ เจอหลุมก็ปิด
เพราะมันสามคนแล้วนี่ใช่ไหมล่ะ
ยังต้องสองคนหรือสามมั้ง
นี่ไงที่กู
มันไม่ปั่นกันแล้วล่ะหาหลุมเลย ถ้ากูล่องหนอยู่กูจะได้ยินเสียงหลุมมั้งเนี่ย
เหลือตัวสุดท้ายแล้ว
โอเคแต่ว่าต้องหาหลุม
ใช่ไหม
เจอ
ไม่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมแขวนไม่ครบอ่ะ
มีคนโดนแขวนอยู่ตรงนี้
ตีเลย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 
ไม่มันแขวนอยู่
เอาที่ไม่โดนแขวนดิ
หาอยู่
ไม่ต้องไปยืนใกล้เดี๋ยวมันสลับเสา
อ๋อเหรอ เดี๋ยวหาก่อน
อ๋อไม่น่ามันถึงยังไม่เกิดแต่จริงๆตามหลักควรเกิดแล้วมันสามคนพอดีแล้ว
ยังไม่เกิด
ก็สามหลุมไม่ใช่เหรอ
มันมีสามหลุมแต่ว่าอาจจะสองคนมั้งต้องเหลือสองคนสามหลุมเปล่า
โอ้โหสองคนสามหลุมโคตรเหี้ยเลย
บ้านเล็กก็ไม่เจอ คือมันก็ให้โอกาสเซอร์รอดบ้างนะ
เยอะนะนั่นน่ะสองคนสามหลุมเนี่ย
เอ๊ะไม่ใช่ มันแอบเนียนแล้วตอนนี้มันไม่เอาละ
ใช่มันแอบเนียนอยู่แล้ว
หลุมโผล่แล้วเนี่ยต้องหาหลุม
เดี๋ยวกูอยู่บ้านใหญ่ก่อน มึงไปเช็คบ้านเล็กอะส่วนใหญ่หลุมน่าจะเกิดแถวนั้น
เดี๋ยวตรงนี้หนึ่งหลุม ปิดละ
เรียบเลย หาอีกสอง
กำลังหาอยู่
บ้านใหญ่ไม่น่ามีมันเจอ
ยากเหี้ยสามหลุม
อย่า